อันนี้ฝึกอ่านกอไก่มา ได้ครับ ได้เลย ทีละตัวนะ อันนี้
กอเอ๋ยกอไก่
ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอ่ยได้ไหม ถ้าสมมติว่ากอไก่ได้ไหม เออ โอเค อันนี้
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
ขอควาย
คอคน คอชิง
คอระฆัง เออ หนู หนูจำลักษณะของตัวหนังสือได้ใช่ไหม เนาะ คอระฆังอันนี้
งองู
อ่า
จอจาน ชอชิง ชอช้างซอโซ่ ยอหญิง
ชอเชอ
ชอเชอ ยอหญิง
ดอ
ดออันตัก
ดอชฎา
ดอชฎา
อันนี้ตอ
อันตัก
ปะตัก ถอ
ฐาน
ฐาน อันนี้ทอ ทอมนโท
ทอมโต
อืม อันนี้ ตอ ตอเต่าหัวแตกแล้วก็มีพ่วงด้วยเนี่ยเรียกว่าทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า
อ่ะ นอ
นอชิโด
นอเนน
นอเน
อันนี้
ดอเด็ก ต่อเต่า
อ่ะ
ทอถุง ทอทหารทอธง นอหนูบอใบไม้ ปอปลาผอผึ้ง
ขอ ฝา
ฟอฝา
ก็คือผอพึ่งที่มันมีหางทำไม ยาว เออ ผอพึ่ง ขอฝา
พอพาน ฟอฟัน
อ่ะ
ถอถุง
พอสำเภา
สำเภา
ถ้า ถ้าถุงต้องเอาหัวเข้าข้างใน ถ้าสำเภาเอาหัวออก โอเค อ่ะ พอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์ รอเรือ
อ่ะ
ลอลิงวอแหวน ศอศาลา สอฤาษี
อ่ะ
สอเสือหอหีบ
อันนี้พอพานที่มี
รอจุฬา
เออ
ตอ
อ๋อ
อ ออ่าง
อ่ะ
ฮอฮูก
โอเค พอนกฮูก อันนี้เอาแค่นี้